อายุ สามสิบ ซื้อประกันชีวิตตลอดชีพซื้อตัวไหนดีครับ ประกันชีวิตตลอดชีพว่า Whole Life Whole Life คือพวกไม่จ่ายทิ้งปึ๊บ ผมมีเยอะมากเลยเป็นสิบสิบแผนเลยนะ อายุ สามสิบ ใช่ไหมครับ ผมให้ล้านหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ พันหมื่นแสนล้าน ถ้าเป็นถ้าเป็นตระกูลตลอดชีพแบบมันจะมีอยู่ สอง แบบครับ ก็คือรวมโรคร้ายแรงด้วยกับ เพียวชีวิต ถ้าเพียวชีวิตเนี่ยเออผมแนะนำของทาง บี แอล เอ ครับผมทางกรุงเทพ อันนี้คือ แหมไม่อยากพูดเลยแต่ว่าชนะทุกบริษัทจริงๆ เบี้ยถูกกว่าจ่ายเยอะกว่า แล้วก็ได้เรื่องทุพพลภาพด้วยอ่ะ อันนี้ลองลองไปเทียบดูก่อนก็ได้นะ อันนี้คือตลอดชีพครับผมก็คือจ่ายปีละสองหมื่นหนึ่งหกศูนย์แล้วก็เสียชีวิตได้ล้านหนึ่งครับ แต่ถ้าเสียจากอุบัติเหตุเนี่ยก็คือได้คูณ หนึ่งจุดห้า เท่าเป็นล้านห้า แล้วถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยเอ่อทุพพลภาพได้อีกห้าแสนครับผม อันนี้ก็เป็นตลอดชีพเหมือนกันครับ แต่ว่าผมเทียบของทางเมืองไทยกรุงเทพแล้วก็ซัมซุงอีกสี่แผนหลักนะตรงนี้ จริงๆกรุงเทพกรุงเทพชนะหมดเลยอ่ะแต่ว่าเผื่อลูกค้าอยากจะได้ของ อยากจะได้สีชมพู อยากได้สีส้มอะไรเงี้ยอ่ะก็เดี๋ยวค่อยอาจจะตัวเลขกันนะครับ ประมาณนี้